ในเมื่อคดีแล้วจับขนกระต่ายมันก็จับคนมา อุ้ยน้อง น้องขอโทษน้อง ดูหน้ากล้องหน่อย น้อง ให้น้องนอนนะ เดี๋ยวขอลูกหัวน้อง ไปลูกหมา มันคือลูกหมา
มองไว้ให้ดูเผื่อให้ดูอยู่ว่า
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
เรื่องตอนลูก
หมู มันคือหมูใช่ไหม
หนูหรือหมู
มันคือหมู
เบียร์นั่งนั่งลงนั่งลง
มันคือหมู
นั่งลงให้อาหารน้อง
น้องน่ารัก หรือเปล่า
นั่งตรงนี้เลย ไปนั่งตรงนู้นหนุนโต๊ะเธอ
มันคือหมู จับได้ไหม กูจับได้ไหม จับนิดนึง นิดนึง
อยากจับมันแต่
อย่าแกล้งมันได้ไหม ให้มันดีๆน้อง อุ้ยน้อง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 
เออมันกัดนะลูก
อุ้ย
มันหิวนะมันหิวดูดิ
มันไม่ใช่ฮิปโปหรือเปล่า
โอ้
น้องมันจะกัดมือกูหรือเปล่าเนอะ สวัสดีมันจะแดกมือฉันได้ด้วย อ่ะ ให้มันกินดีๆได้โปรด งั้นใช้สัมผัสมันแบบรวดเร็ว อือ อือ มัน หมูผสมกับหนูหรือเปล่า มันดูไม่เหมือนหมูเลยอะ ดูไปดูมามันไม่ใช่หมูอะ โอ้โห จะต่อยมือจะขาดอะ มันไม่ใช่หมูใช่ไหมมันไม่ใช่หมู มันไม่ใช่หมูอ่ะ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ แล้วมือหนูเกือบขาดละ อันนี้อะไรอ่ะ วิเต่า น้อง น้องเต่าน่ารัก นี่เต่าใหญ่ น้องเต่า อีกหนึ่งตัว มันมี
นี่อะไรลูกนินจาเต่า
เต่า
ลาก
ตัวน้อยเชียว
มันเนิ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 น อยากสัมผัสน้องจังเลย
มันเป็น
กองใครกองมันห้อง คือห้องส่งรูปมาแล้ว
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ส่งรูปมาไม่ไง
มันคือเอ่อ มันคือ
เจ๊นอนได้อยู่แล้ว
หนูใช่ไหม
มันเป็นกองกองแบบนี้ที่จอดรถกัน
<laughs> ปะตอง จิ้มน้อยไหม จิ้มได้
เนี่ยภาพเนี่ยเป็นตอนไหน
อุ๊ย
ต้องทำความสะอาดดู จอดรถโอเค โลก
โอ้ สะดุด จับน้องได้ไหมเอ่ย น่าจับหูกระไดเลยไหม อ่ะ กระต่ายร้องว่าอะไร น้อง น้องนอน โอ้ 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 หัวตัว น้อง มันกินไม่ได้ เอาจุ่มเข้าไปเลย จีน โอ้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย มันคือ นกเหรอ ตัวอะไรอ่ะ หันหน้ามาที มันคือตัวอะไร ดูน้อง อ๋อนกยูง มันยังนอนนะ มันไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย